สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอ้วนในวิชาสังคมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางให้แก่ประสบกนิกรชาวไทย เพื่อให้สามารถเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ ก็คือในหลวงรัชกาลที่ เก้า คิดค้นขึ้นมาเกี่ยวกับแนวความคิดของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ให้ความหมายของคำว่าพอเพียง พอเพียงหมายถึงการพอมี พอกิน คือมีกิน มีใช้ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหรา เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวเนี่ยต้องผลิตอาหารเพื่อบริโภคเอง ทอผ้าใส่เอง แต่สมาชิกในครอบครัวเนี่ยต้องมีความพอเพียง โดยไม่โลภ มีเหตุผลในการใช้จ่าย หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราผลิตได้มากกว่าความต้องการที่จะบริโภคของเรานี่เอง ก็สามารถนำออกมาจำหน่ายหรือขายได้ เพื่อสร้างรายได้เนี่ยให้กับตนเองและครอบครัว เราก็จะมาดูกันนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือทางสายกลาง ประกอบไปด้วยทั้งหมดสามห่วงก็คือ วงกลมสามวงเนี่ยมาร้อยรวมกันนะคะ มีคำว่าพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ส่วนสองเงื่อนไขประกอบไปด้วย เงื่อนไขความรู้ และเงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้ก็จะมีความรอบรู้ รอบคอบ และความระมัดระวัง ส่วนเงื่อนไขคุณธรรม ก็คือการซื่อสัตย์ สุจริต ขยัน อดทน สติปัญญา แล้วก็มีการแบ่งปันกันนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่การใช้ชีวิตเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และก็วัฒนธรรม รวมถึงไปการมีความสมดุล ความมั่นคง และความยั่งยืน เพราะฉะนั้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะประกอบไปด้วยสามห่วง สองเงื่อนไข เรามาดูความหมายในสามห่วงกันนะคะ ห่วงแรก พอประมาณ หมายถึงความพอดีที่ไม่มากเกินไป และไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ยึดหลักทางสายกลาง ความไม่โลภ และห่วงที่สองก็คือความมีเหตุผล การมีเหตุผลง่ายๆเลย ก็คือจะทำสิ่งใดต้องตัดสินใจโดยใช้เหตุผล ก็ตัวอย่างเช่น การทำธุรกิจ หรือการดำรงชีวิตประจำวัน ต้องคำนึงถึงผลที่อาจตามมาจากการตัดสินใจ ไม่ตัดสินใจตามอารมณ์ หรือจากสิ่งที่คนอื่นบอกมา โดยปราศจากการวิเคราะห์ และก็ห่วงสุดท้าย คือมีภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี การที่เราจะทำสิ่งใดเนี่ยต้องทำแบบมีหลักการ ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นการเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหา เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างเช่น ที่นักเรียนเนี่ยสามารถทำได้ก็คือ การเก็บออม การเก็บเงินที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ส่วนหนึ่ง อาจจะใส่ในกระปุกออมสิน มันมีประโยชน์อย่างไงคะ นักเรียนก็อย่างเช่น เมื่อเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินมากๆเนี่ย ไม่ต้องไปขอผู้ปกครองเลย ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง เราก็สามารถเอาเงินออมที่เราเคยเก็บไว้เนี่ย เอามาใช้ในยามจำเป็นได้ นี่ก็คือการภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อมานะคะ สองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน รอบคอบที่จะนำความรู้ เหล่านั้นมาพิจารณาเนี่ยให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในขั้นตอนปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรมเนี่ยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต สรุปนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริก็คือ การยึดหลักทางสายกลาง และความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และมีคุณธรรมเป็นพื้นฐาน ในการตัดสินใจและการกระทำ ต่อมาเราก็มาดูเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยใช้แนวคิดแห่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และการบริหารงานในการทำการเกษตร โดยพระบาทสมเด็จพระปริ
ปรมินทร์
โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นผู้คิดค้น และได้ทรงพระราชทานแก่สพ
แก่พระสงฆ์
และได้ทรงพระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ทฤษฎีที่ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาการเกษตร และเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้มีชีวิตอยู่โดยหลุดพ้นบ่วง แห่งความยากจน หลักการก็คือ การแบ่งพื้นที่การเกษตรออกเป็นสี่ส่วน โดยแบ่งเป็นอัตราส่วนเป็น สามสิบต่อ สามสิบ ต่อ สามสิบ ต่อ สิบ นะคะ นักเรียนส่วนแรกเนี่ยให้ขุดสระกักเก็บน้ำจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด เนื่องจากการเกษตรจำเป็นต้องใช้น้ำ ส่วนที่สองให้ปลูกข้าวจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เพราะครอบครัวเนี่ยต้องกินต้องใช้สำหรับเป็นแหล่งอาหารหลัก ส่วนที่สามให้ใช้พื้นที่จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดที่มีปลูก ไม้ผลไม้ยืนต้น เก็บดอกผลไว้กินไว้ขาย เสริมสร้างรายได้ ส่วนหนึ่งอีกทาง ส่วนที่สี่ เป็นพื้นที่สำหรับใช้สร้างสิ่งปลูกสร้าง ก็เช่น ที่อยู่อาศัย โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ จำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และการบ้านในวันนี้นะคะ ครูอ้วนก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนทฤษฎี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่เก้า และบอกวิธีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขียนชื่อ นามสกุล ห้อง เลขที่ อัพลงในอัลบั้ม เศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสังคมประวัติศาสตร์ ถามตอบป ห้า สำหรับวันนี้ครูอ้วนบ๊ายบายก่อนนะคะ